โอเคครับนี่น้องๆก็มาจากจังหวัดสตูลนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันนิดนึงนะครับจากเริ่มจากน้องผู้ชายก่อนนะครับวันนี้มาจากสตูลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มาทำอะไรครับ
ก็มาทัศนศึกษาครับแล้วก็มีโปรแกรมเข้ามาดูแมตช์ของเมืองทอง
แสดงว่าเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนมุสลิมสตูลวิทยาครับ
สตูลวิทยานะครับโอเคมาน้องผู้หญิงบ้างมากันทั้งหมดกี่คนครับมากันทั้งหมดกี่คน
มาทั้งหมด 52 คนค่ะ
52 คน
ใช่ค่ะ
ครับแล้วมาเข้ามาดูเมืองทองติดต่อใครยังไงมาครับ
อันนี้ครูติดต่อค่ะพวกผมไม่ทราบ
อ๋ออาจารย์ติดต่อนี่เรียนอยู่ชั้นอะไรกันแล้วครับ
ใช่ อยู่ม.5 ค่ะ
อยู่ม.5 มาดูฟุตบอลครั้งแรกไหมครับ
ครั้งแรกเลยค่ะที่มาที่นี่
มาที่นี่ครั้งแรกเลยนะครับวันนี้มาเชียร์เมืองทองบรรยากาศเป็นไงบ้างครับบรรยากาศเป็นไงบ้าง
สุดยอดมากเลยค่ะ สนุกมากๆใช่ค่ะ
สนุกมากๆงั้นนี้เดี๋ยวให้พูดถึงนักบอลคนหนึ่งในดวงใจที่เรียกว่า มาเชียร์วันนี้ประทับใจใครบ้างอ้าวเชิญครับเชิญเข้ามาเลยน้องมาเข้ามาเลยเข้ามาเลยประทับใจใครบ้างเข้ามาเข้ามาไม่ต้องอายไม่ต้องอายนะน้องๆมาจากสตูลนะครับ วันนี้มาเชียร์มาดูเมืองทองเป็นไงบ้างสองคนนี้ไม่ได้พูดเลย
สนุกมากค่ะ
สนุกมากวันนี้ประทับใจใครรู้จักใครบ้างในเมืองทองประทับใจใคร
ไม่นั่นคนละ
ยังนึกไม่ออก
ประทับใจนายประตูค่ะปฏิวัติใช่
ในประตูปฏิวัติคำไหม
ใช่
นะครับ
เก่งมากๆเลยค่ะ
เก่งมากๆเลยนะ
ใช่
โอเค น้องผู้ชายหน่อยน้องผู้ชายหน่อยวันนี้รู้จัก
ก็จริงๆใจก็อยากดูพี่เอกนิษฐ์ครับ
วันไง
แต่ว่า ก็ไม่มีโอกาสได้เห็นแต่ว่าดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแฟนบอลในสนามครับ
อ๋อวันนี้เอกนิษฐ์ลงไปช่วงท้ายนะครับเปลี่ยนตัวเบอร์ 7เราเป็นไง
ซาดอมีไซเย
ฮะ
ซาดอมีไซเย
ซาดอมิสเยฟเป็นไงวันนี้ฟอร์มเป็นไงบ้างซาดอ โอเคมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆที่อยู่ที่สตูลบ้างยืนติดกันหน่อย
ก็สำหรับเพื่อนๆที่อยู่สตูลนะครับ ที่ยังไม่มีโอกาสได้มาชมฟุตบอลของเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็ขอเชิญชวนให้เพื่อนๆนะครับ มาชมฟุตบอลที่สนามแห่งนี้ได้ครับ เพราะว่ามันขลังมากครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ